เห็นด้วยไหมคะว่าทั้งสามคำถามที่ฮงถามไป ถ้าฮงไม่สามารถแก้ปัญหาฮงได้ ฮงก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับคุณได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นฮงต้องรู้ต้นเหตุปัญหาของฮงก่อน แล้วฮงถึงจะแก้ปัญหาแต่ละข้อแต่ละข้อได้ เช็คเช่นเดียวกันค่ะ ฮงยังไม่รู้เบื้องหลัง เรื่องของไลฟ์สไตล์ของคุณพี่ การพบปะฝุ่นมลพิษ การรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การนอนพักผ่อน สิ่งที่จะทำให้เราเกิดอนุมูลอิสระมีทั้งหมดหลายเรื่องเลยค่ะ ดังนั้นถ้าให้ดีควรปรึกษาฮ้งพยาบาลนะคะ เพื่อท่านจะได้บอกเล่าประวัติการรับประทานยา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารว่าเพียงพอกับการต้านอนุมูลอิสระ และออกกำลังกายแบบไหนบ้างที่จะทำให้สุขภาพท่านดี ปรึกษาฮงได้เลยค่ะ ฮงก็คือผู้เชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาได้ตรงจุด